การได้ครอบครองผิวที่แลดูเปล่งประกายกระจ่างใสขาวพิสุทธิ์ คือสัญลักษณ์แห่งความงามสมบูรณ์แบบ และเป็นที่สุดแห่งปรารถนา Edelweiss Whitening Series ที่สุดแห่งคุณภาพของชุดผลิตภัณฑ์ Whitening จากธรรมชาติล้วนๆ อันเกิดจากการค้นคว้าพัฒนาร่วมกันของ สาม บริษัทชั้นนำจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดี เอส เอ็ม Nutritional Products Federal Institute for Research in Plant Production และ Alpha Flora Product ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาแอลป์แหล่งเพาะปลูกดอกเอเดลไวส์ที่ได้รับการรับรอง EcoCert License อันเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อความขาวพิสุทธิ์อันแสนอัศจรรย์จากมวลธรรมชาติ อันประกอบด้วย เอเดลไวส์มหัศจรรย์แห่งดอกไม้สีขาวบนเทือกเขาแอลป์แม้กลีบจะบอบบาง แต่มีความคงทนสูง สามารถเติบโตและออกดอกขาวสะพรั่งงดงามได้ในทุกสภาพอากาศ แม้ยามแสงแดดแผดกล้า หรือในฤดูกาลอันหนาวเหน็บจากหิมะที่ปกคลุม มหัศจรรย์ที่บ่งบอกถึงคุณสมบัติอันเป็นเลิศของสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงมาก จึงได้มีการสกัดสารธรรมชาติดังกล่าวนี้ เพื่อคุณประโยชน์ต่อผิวพรรณโดยเฉพาะ ช่วยให้ผิวทนต่อแสงแดดและมลภาวะ นอกจากนี้ยังมีสามส่วนผสมจากธรรมชาติ เพื่อปฏิบัติการความขาวพิสุทธิ์ Alpinia White ดอกไม้สีขาวจากประเทศญี่ปุ่น ช่วยยับยั้งการสังเคราะห์เมลานินระดับยีนส์ ต้นเหตุของความหมองคล้ำ และปรับสมดุลการสร้างเม็ดสีผิว ช่วยให้ผิวแลดูขาวมีสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติ อะโครแม็กซิล สารสกัดโปรตีนจาก rapeseed ยับยั้งการสร้างเมลานิน และสกัดกั้นเมลานิน จากการถูกกระตุ้นของรังสี ยู วี ไม่ให้เคลื่อนไปสู่ชั้นอะพิเดอร์มิส ผิวจึงแลดูกระจ่างใส วิตามิน บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ ที่ช่วยสกัดเมลานิน ไม่ให้กระจายตัวสู่ผิวหนังชั้นบน ช่วยให้ผิวเนียนใส ลดรอยดำ หรือรอยแดงให้จางลง Edelweiss Whitening Series ประกอบด้วย Facial Foam เซรั่ม Protective Day Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก และ Overnight Cream องค์รวมแห่ง ห้า ขั้นตอนแห่งการสร้างสรรค์ผิวขาวกระจ่างใสตั้งแต่ระดับยีนส์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ผลัดเซลล์ผิวเพื่อเผยผิวกระจ่างใส ขั้นตอนที่ สอง ยับยั้งการสังเคราะห์เมลานิน ขั้นตอนที่ สาม ยับยั้งการเคลื่อนที่ของเมลานิน ขั้นตอนที่ สี่ ยับยั้งการทำลายจากรังสี ยู วี ขั้นตอนที่ ห้า ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี พิสูจน์แล้วถึงสุดยอดแห่งประสิทธิภาพและประสิทธิผล จากผลการวิจัย จากการทำ Clinical Test ที่ได้รับความร่วมมือจากแพทย์ และดำเนินการโดยเภสัชกร ซึ่งมีผู้ร่วมทดสอบ หกสิบสอง ท่าน โดยมีการใช้ผลิตภัณฑ์ในชุด เอดดัลไวส์ สาม ชนิด คือเซรั่ม Day Lotion และ Overnight Cream เป็นเวลา หก สัปดาห์ โดยแบ่งผลการทดสอบเป็น สอง แบบ คือจากการตรวจวัดสีผิวด้วยเครื่อง ดี เอส เอ็ม ทู นำเข้าจากประเทศเดนมาร์ก ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สถาบันที่มีชื่อเสียง ทางภาครัฐและเอกชน ใช้ในการตรวจวัดสีผิว และจากความพึงพอใจด้วยสายตาของผู้ใช้ จากผลการวิจัยพบว่า เห็นผลในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสอย่างชัดเจน ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ใช้ และผลเป็นที่น่าพอใจมากขึ้นในทุกสัปดาห์ โดยพบว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมการทดลอง มีความพึงพอใจในเรื่องผิวที่ขาวขึ้น และ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีผิวที่ขาวขึ้นจริง จากการวัดสีผิวด้วยเครื่อง ดี เอส เอ็ม ทู Edelweiss Whitening Series เอกสิทธิ์แห่งประกายกระจ่างใสพิสุทธิ์แห่งผิว ที่พิสูจน์แล้วจากกิฟฟารีน